课文一 text one นะคะ 课文一เขาบอกว่า在图书馆在图书馆ที่ห้องสมุดนะคะ图书馆แปลว่าห้องสมุด New words ศัพท์ใหม่คำที่หนึ่งอ่านว่าเซียนจ่ายเซียนจ่าย now นะคะ ตอนนี้ขณะนี้นะคะ ขณะนี้二点点โมงค่ะโมง三分分นาที四中午中午ตอนเที่ยงค่ะ五吃饭吃饭กินข้าวค่ะ ทีนี้มาดูทีละตัวกันนะคะเซียนจ้ายตอนนี้ นะคะ ถ้าเราจะถามว่าตอนนี้กี่โมง เตียนแปลว่าโมง เมื่อหลายบทก่อนเราเรียนตัวนี้มาจำได้ไหมคะ G E G จีแปลว่ากี่ เราเรียนตั้งแต่นี้จีซุยใช่ไหมคะ กี่ขวบ ถ้าเอ๋อจือจีซุยลูกชายเขาอายุกี่ขวบ แล้วก็มีจินเทียนจีเย่ จีห้าว ใช่ไหมคะ วันนี้เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ จีซิงชีจีเห็นไหมคะ มีคำว่าซิงชีจี วันอะไรจันทร์อังคารพุธ ซิงชีจี นะคะ อันนี้คือ พี่น้องตระกูลจีทั้งหมด วันนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งจีก็คือคำว่าจีรวมกับคำว่าเตียน เสียงสามติดกันจีเตียน เราจะไม่อ่านจีเตียน เราอ่านว่าจีเตียนนะคะ แปลว่ากี่โมง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเซียนใจจีเตียน ตอนนี้กี่โมงนะคะเซียนใจอ่าแล้วก็จีเฟินกี่นาทีนะคะ เอาจีนำหน้าเฟินก็ได้ จีเฟินกี่นาทีนะคะ คำที่สี่คือคำว่าจงอู่ เมื่อวานนี้เราเรียนอะไรหนึ่งอัน เราเรียนเซี่ยอู่ใช่ไหมคะเซี่ยอู่แปลว่าตอนบ่าย ตอนบ่ายนะคะเซี่ยแปลว่าลง ลงจากตรงกลาง จงอู่ตอนเที่ยงชื่อฟ่านทานข้าวนะคะ มาดูบทสนทนาค่ะ A เขาถามว่า现在几点现在几点 B ตอบว่า现在十点十分现在十点十分中午几点吃饭中午几点吃饭十二点吃饭十二点吃饭ทีนี้เรามาดูทีละอันค่ะ现在ตอนนี้几点กี่โมงใช่ไหมคะถามว่าตอนนี้กี่โมงนะคะเขาบอก现在十点十分ตอนนี้十点สิบโมง十分สิบนาทีนะคะตอนนี้สิบโมงแล้วก็สิบนาทีนะคะสิบโมงสิบนั่นแหละจงอู่รู้แล้วจงอู่แปลว่าตอนเที่ยงใช่ไหมคะจงอู่จีเตียนกี่โมงล่ะถึงจะชื่อฟานนะคะตอนเที่ยงกินข้าวกี่โมงนะคะตอนเที่ยงกินข้าวกี่โมงนะตอนนี้十点十分นะคะเขาบอกว่า十二点สิบสองโมงถึงจะชื่อฟานกินข้าวสังเกตอะไรไหมคะภาษาจีนเอาเวลามาก่อนค่อยจะเป็นกิริยาถ้าภาษาไทยเราบอกว่ากินข้าวตอนเที่ยงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแต่ของคนจีนเขาจะเอาสิบสองโมงก่อนค่อยกินข้าวนะคะ